ปิ้ว เรามาดูกันว่าวันนี้เฮียเลี้ยงกำลัง ทำอะไรนายใหญ่ หน้าตาแข็งขันมากเลยนะคะ มันเป็นเทคนิค มา การที่ต้องจับแบบนี้เพราะป้องกันที่จะไม่ให้กระป๋องบวมในระยะเวลาที่ เก็บไว้นานๆ แล้วก็สามารถซ้อนขึ้นหากันได้ เป็นลังๆเลย แล้วก็จะให้กินโค้กเอง ถ้าไม่เบาหวานก็มะเร็งมีอยู่สองอย่างนะคะ และเฮียเลี้ยงก็จะมีทิศทางการไปของน้ำ ป๊าบ นี่ค่ะ ลากไปลากไปลากไปข้างหลัง แล้วก็ ลงสู่ท่อ วันนี้งานยุ่งนะคะวันนี้งานยุ่ง มีอีกเยอะงานยุ่ง อันนี้เป็นแค่แบบว่าจิบจิบ
นี่หมายถึงว่าให้เราเลือกสถานที่ให้เขาหรือว่าให้เขาโหวตสถานที่
แล้วก็นี่ก็จะเป็น
ให้เขา
ขึ้นมา
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ให้เขาโหวตใช่ไหมให้โหวตอะข้างหลัง
เหมือนเดิม
เราเราต้องกำหนด
โหวตโหวต
ที่
ลงไปไหมว่าตรงนั้นตรงนี้
เคยเห็นกัน
เดี๋ยวเขาเขียนว่าหมายเหตุ
โอ้อันนี้อันนี้เซตนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
หมายเหตุ
เขียนชื่อช่องว่างใช่ไหม
แต่โอ้มีเยอะมีเยอะเวอร์
สถานที่ป่ะสถานที่ประชุม
นะคะ
เดี๋ยวเขียนชื่อเขานามสกุลเขาแล้วก็สถานที่ประชุมแล้วก็ข้างหลังก็หมายเหตุ
ปั๊บ เนี่ย อันนี้งานหลักนะคะ มา
จริงอะคนมานั่งเขาขนมไทยนะ แต่ไม่เอาจำนวนหุ้นใส่ลง
สนุกไหมคะเฮีย
อะ
สนุกไหมคะ
จำนวนหุ้นใส่ลงไปเลยค่ะ
จำนวนอะไร
จำนวนหุ้น
เอาเฮียไม่ตอบรอแป๊บนึงนะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง แค่แค่เป็นคน
เฮียเลี้ยงสนุกไหมคะ
โอ้ย
เอาไม่ไม่ไม่ตอบเลยอะเฮียเลี้ยงสนุกไหม ท่าทางจะมุ่งมั่นมากๆเลิกถ่ายแล้วก็ได้